ฝันเห็นน้องปู่มื้อแรกน่ะน้องปู่40
ครับผม
ฝันเห็นน้องเพิ่นเลขออกได้2-3มื้อมันก็เลยฝัน
ครับผม
น้องเพิ่นน่ะอายุ53ปี
53ปี
ก็เลยซื้อ53
ก็เลยซื้อ53
บัดนี้ก็เลยไปนอนฝันมื้อซื้อเลขแล้วก็เลยไปนอน ฝันว่าเขาเอาปืนมายิงปังปังสามเที่ยว่าซั่น บัดนี้ก็เอาตำรวจมาจับว่าซั่นเด้
ครับผม
อ้าวเอาปืนมายิงแล้วยังเอาตำรวจมาจับอยู่ก็เลยวาจั่งเสีย
ซื้อ35ไปติแม่
ซื้อ3553 จ้ะ
3553ไปแล้วอ๋อ
กับ 39 สองตัว
กับ39
ก็เลยไปฝันนี่แหละ
ฝันว่า
ไปฝันว่าเขาเอาปืนมายิง
ปืนมายิงแล้วก็
ยิงสามนัด
สามเทือ
สามเทีย
ครับผม
แล้วก็เอาตำรวจมาจับบัดนี้
เอา
เออ
บ่แม่นเลขเขาบ่ครับผม
จังว่าอยู่ <laughs> สิบ่ได้อยู่บอกกันจังว่าอยู่
<laughs> แม่ซื้อ3539 ติ
35 เออ35 39 แล้วก็ 53นำ
3539 ครับผมเนาะ แล้วก็53 5335 9339
อืมสองแมน
โอ้ครับผม
จ้ะ ซื้อไปมื้อนั้นสองตัว
ครับผมแม่
หั่นล่ะก็เลยไปฝัน
ก็เลยฝันติ
ก็เลย ก็เลยซื้ออัน81นำเพราะว่าปืนมันเป็น8เนาะ
ครับผม
8118ก็3883นำซื้อซ้ำนี่ล่ะ
อื ม แม่ซื้อขึ้นตัวนี้ซื้อ3553
3993 8118แล้วก็ 3883
3993 8118 3883
จ้ะ
สี่คู่ครับผมเนาะ
ซ้ำ ซ้ำนี่ล่ะ
แม่ซื้อสี่คู่ครับผมมาดามครับผมแล้วแม่บ่กลับง่ายบ่แม่
เป็นว่าอยู่ อันเดือนหน้านี่ก่อนสงกรานต์สิบินไปก่อนสงกรานต์
ไปไสแม่ครับผม
เนเธอร์แลนด์
ฮอลแลนด์
จ้ะฮอลแลนด์
อ๋อ
บินไปหาอยู่กับลูก3 เดือนแล้วก็บินมาอีก
เอาไปหน่อยให้แม่ครับผม
<laughs> เอาไปเที่ยวไปเที่ยวซื้อเออ
ไปเที่ยว อ๋อ
บินมาอยู่อีกจัก4 เดือนแล้วก็บินไปอีก นี่จ้ะ
ครับผม
ไปเที่ยวซื้อหาลูก
ไปหาลูก
เออ
ค่ะ
อาอยู่บ้าน
ครับผม
อาอยู่บ้าน4 เดือน
มาอยู่บ้าน4 เดือนแล้วก็กลับ
อาอยู่บ้าน4 เดือนแล้วก็ไปพุ่น 3 เดือน
แล้วก็ไป 3 เดือน
จ้ะ
แล้วก็มาอีก4 เดือน
แล้วก็มาอีกแล้วก็บินไปอีก
เอา คือไปกลับไปกลับซั่นแม่
ไปหาลูกไปอยู่กับลูกสาว
มีวีซ่าอยู่บ่ข้างนั้น
โอ้ยวีซ่าผ่านตลอด
เอาแม่เป็นคนเขาแล้วบ่
จ้ะสองสัญชาติ
สองสัญชาติ
จ้ะ
อ๋อครับผม
บ่มีปัญหา
เขาเอิ้นวีซ่าหยังก็มาดาม
อัน
วีซ่าอั่น
อีหยังก่อนล่ะ
ซิงเกิลวีซ่าบ่ แม่นบ่
อีหยังก่อนล่ะลืม
อยู่เมืองใดครับผมเมืองใด
อ่า อยู่ใกล้ๆอัมสเตอร์ดัมแหมมันอีหยังนอลืมอีหยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งย้ายมาใหม่
ครับผม
บ้านแฟนน่ะมาซื้อหลังใหม่อะนะอัมสเตอร์ดัม20 นาทีนั่งรถไฟ 20 นาที
ครับผม ไปเที่ยวได้บ่ครับผมไปเที่ยวไปขึ้นหลายบ่ไปเที่ยวนะ
ฮะ
พหัสเราสิไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปขึ้นหลายบ่ครับผม
ค่ะ
ถ้าคนไทยเฮาก็ประมาณจักแสนหนึ่งเนี่ย
อ๋อ
ค่าเครื่องไปกลับนั่น30,000กว่า
ค่าเครื่องไปกลับ 30,000กว่า
แล้วก็ค่าห้องค่ากินเฮาก็จักแสนจักแสนกว่าๆจังซี้
อ๋อครับผม
ค่าห้องค่ากินนำ
ตอนจะไปพระหัสก็ต้องติดต่อมาดามเพิ่นไว้ก่อนจั่งไป
เนเธอร์แลนด์ติแม่
จ้ะงามเพราะว่าอยู่ใกล้ๆสวนดอกไม้ทิวลิปแหมอยู่ใกล้
ค่ะ
เวลามันหนาวหนาวแรงบ่
สวนดอกไม้ทิวลิป เอ้ย ธันวามกรากุมภาเนี่ย
ครับผม
แข็ง
แข็ง
มือนี่ต้องใส่ถุงมือ
อืมครับผม
แข็งหนาวคักฝนตกแต่ว่าอยู่นี่ไคแน่แล้ว
หนาวคัก ครับผม
มีแดดเนี่ยจ้ะ ก็บินไปก่อนสงกรานต์อยู่
สงกรานต์
เดือนหน้า
อ๋อครับ
ว่าสิไปปาร์ตี้กันที่พุ่นนะย่าเพิ่นสิจัดปาร์ตี้ใหญ่นะ
<laughs> ครับผมแม่ครับ
จ้ะ
นี่ครับผมเนาะ
<laughs> เลขเฮาก็มีซ้ำนี่ล่ะ
เอ้าแล้วแม่
ค่ะ
ฮะ
ถามเนี่ยแล้วแฟนแม่บ่มานำบ่งวดนี่
บ่รู้ว่างวดหน้าสิมาบ่ บ่แน่ใจคือกันงวดหน้าสิเป็นเพิ่นสิได้มาบ่สิลางานได้บ่
แล้วแม่มีลูกสาวลูกชายอยู่พุ่นครับผม
ลูกสาวจ้ะ
ลูกสาว
4 ปี 8 เดือน
4 ปี 8เดือนแล้วอ๋อครับผม
ลูกสาวจ้ะ ลูกหลงลูกหลง <laughs> ได้ลูกตอนเฒ่า
<laughs>
ค่ะ
ได้ลูกตอนเฒ่า
นี่ครับผมเนาะ
จ้ะ
แม่ฝันว่าที่แม่ได้ยินอันก็
อันฝันเห็นน้องปูจังใดบ่จังไปฝันเกี่ยวน้องปูน้องปู 40
ครับผม ครับ
ก็เลยซื้ออายุเพิ่น 53กับ39มื้อนั้นซื้อไปน่ะ
53 ครับผม
แล้วก็เลยไปฝันว่าเขาเอาปืนมายิงหั่นแหละ
อ๋อ ซื้อไปแล้วก็ฝันเลยบ่แม่
แม่นซื้อไปมื้อนี้ยามมื้อแลงก็ฝันเลย
ครับ
บ่ได้คิดอิหยังเด้
สงสัยเลขเขาแล้วแม่ผมว่าครับผมเนาะ
จังว่าอยู่เนาะ
ครับ
สิบ่อันนี้อยู่บ่
ผมว่าเลขเขาแล้วเพราะว่าคันว่าฝันในตำรวจจับเนาะ
จังว่า เออแล้วเอาตำรวจมาจับแม่ตำรวจก็มาแม่เออ
แล้วก็ ครับผม
อ้าวไม่ปืนมายิงข่อยยังเอาตำรวจมาจับข่อยอีกแล้วก็ว่า
<laughs>
จังว่าอยู่มันสิบ่อันนี้อยู่บ่วะ
อืมแต่ว่าแม่นักตัวใดครับแม่35กับ3
53
นัก53 35
แม่นนักตัวนี้
นัก35 53ครับผมเนาะเลขแม่มี4คู่ที่แม่
จ้ะ นักตัวนี้ จ้ะ
มี53 35 39 93 38 83แล้วก็
จ้ะ 8118 จ้ะ
8118ครับผมเนาะมีแค่4คู่ครับผม
จ้ะ แต่ว่าสินักกัน53 35 จ้ะ
นัก 53 35
จ้ะอัน 39น่ะบ้านเลขที่เจ้าของ
อ๋อ ครับผม
ก็เลยซื้อ น่ะ
ถึงแล้วแม่39ครับ
แม่นบ่เพิ่นแล้วเพิ่นมานี่
<laughs> ผมซื้อหลายแม่
เตะ
<laughs>
39 งวดนี้
เข้าโกเจ้าของแล้วค่ะ
บ่
ครับผม
เลขเพิ่นติ
ครับ
ค่ะ
ผมซื้อหลายแห้งงวดนี้ครับผม39
ติ
93ลอตเตอรี่ผมประมาณ เกือบ30ใบมั้ง
บ่ปาด
สามตัวเดียวเด้ ตัวเดียวเลยเด้ 3993ครับผม
ติ อันซ่อน เนาะ
ถามวันที่หนึ่งอื่นนี่แม่เนาะ
ค่ะ
จ้ามื้ออื่น
ถามอื่นถามอื่นเต้กันถือที่หนึ่งมาเต้นะเดี๋ยวมาเลี้ยงครับผม
จ้า <laughs> เออให้ถึงแน่เด้อติ
<laughs>
ซ้ำนี่ล่ะจ้า
ครับผมขอบคุณแม่
เลขก็ได้
ค่ะ
ครับผมครับผมครับลาย
จ้าสวัสดี
ขอบคุณค่
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
เดี๋ยวเขียนให้ FC มาดามครับผม
มาเบิ่งไปนำกันเนาะคะพระหัตถ์เพิ่นกำลังเขียน
เนเธอร์แลนด์ครับผมเนาะเพิ่นฝันดีครับผมเพิ่นฝันว่า โดนตำรวจจับครับผมเนาะเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ครับ เพิ่นให้มา4คู่ครับผมเนาะ35 53ครับกลับด้วยครับผมเนาะ แล้วก็39ครับผม93ครับ18ครับ81ครับแล้วก็
38
38ครับ
ค่ะ
83 เพิ่นหนักที่ตัวใดแม่หมู
35 ค่ะ
หนัก
35 53
เด้อ หนักที่ 3553 ครับ นี่ครับผมเนาะ
แต่ว่าพหัสมัก 39 แม่นบ่ค่ะ
ผมมัก 39 ครับผมนี่ครับ
ค่ะ
วันที่ 16/3/66 ครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ แม่เพิ่นก็ฝันว่า มีคนมายิงครับผมเนาะ ใช้ปืน.38 ครับผม แล้วก็มีตำรวจมาจับเพิ่นครับผม นี่ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะ แนวทางจากมาดามเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะ งวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2566 ค่ะ เพิ่นให้มาเนาะค่ะ สี่คู่เนาะค่ะ สี่คู่กลับตัวด้วยเนาะค่ะ 3553 3993 1881 3883 เนาะค่ะ หลังจากที่มาดามเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นน้องชายปู่เนาะค่ะ เพิ่นว่าน้องชายปู่อายุ 53 ปีเนาะค่ะผู้ชม เพิ่นก็เลยจัดไว้ชุดหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าไปฝันเนาะค่ะ ฝันว่าเขามายิงว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยตีใส่ให้เนาะค่ะ เป็น 8183 เนาะค่ะเพิ่นผู้ชมค่ะ แต่สำหรับแนวทางเลข 39 นี่เนาะค่ะ เป็นแนวทางของเลขพี่พหัสเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นชอบตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นก็ให้มาอยู่ 3553 เนี่ย
ค่ะ
39 แต่เพิ่นมัก 35 หลายกว่าหมู่
ค่ะ
ของมาดามเพิ่นน่ะ
โอ้ 39 เพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะ แม่หมูก็ฟังบ่เข้าใจปานใดเนาะค่ะ
ให้มาสี่คู่
ค่ะ ให้มาสี่คู่เนาะค่ะ แต่ว่าพี่พหัสเพิ่นว่าเพิ่นชอบ 39 นี่ค่ะ เพิ่นว่าจัดไว้หลายแล้วเนาะค่ะ พี่พหัสได้มาจากไส 39 เนี่ย
ซื้อเองคิดเอง คิดจะซื้อสิล่ะ
คิดอยากซื้อ ค่ะ งวดที่ผ่านมานี่ซื้อ 53 หลายแม่นบ่
แม่น
ออก 52 เนาะค่ะท่านผู้ชม
ออก 52 ครับผม งวดนี้
ค่ะ
มันจะมานะ 35
แม่นบ่
ตอนนี้ซื้อไว้ 37 38 39 แต่ว่าหนัก 39
หนัก 39 งวดนี้
ครับ หนัก 39 งวดนี้
ค่ะ แต่ว่าพี่พหัสเพิ่นมักที่ 3 เนาะ แม่นบ่ แม่น เพราะว่ามี 38 39 เนาะค่ะท่านผู้ชม 37 เด้อ เอาบ่
37 เอา
37 ก็เอา ถ้ามี 37 38 39 นี่ พี่พหัสว่า
ถืก
ถูก งวดนี้แสนแตกแน่นอน
บ่ซื้อหลายดอกงวดนี้ ซื้อหนัก 39 หลาย
หนัก 39 อะ
แสนอยู่ แต่ว่า 38 37 นี่บ่หลาย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากได้โชคนำพี่พหัสเนาะค่ะ เพิ่นว่า 37 38 39 เนาะค่ะ กลับนำบ่พี่พหัส
กลับด้วย กลับด้วยบนล่าง
ค่ะ เพิ่นว่ากลับตัวด้วยเนาะค่ะ เป็นชุดบนล่างของเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดชอบของมาดามก็ 3553 3993 8118 373 บ่แม่นเนาะค่ะ 3883 แม่หมูเว้าผิด
ตามนี้เลย
เห็นพหัสละสั่นเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ ขอบคุณพี่พหัสเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ